อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเยียอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ
ครับวันนี้ 31 ตุลาคมนะครับเป็นวันออมแห่งชาติครับก็จะได้เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับเริ่มต้นในการออมในวันนี้ เพราะอย่างน้อยคือสิ้นเดือนแล้วนะครับวันผูกต้นเดือนเงินเดือนออก ก็จะต้องมาจัดสรรปันส่วนนะครับเอาไว้ใจเอาไว้ออม เป็นการเริ่มต้นตีดีนะครับ วันนี้เขาจะได้มาอู้ถึงความสำคัญและก็กิจกรรมต่างๆสำหรับการออมในวันนี้โดยธนาคารออมสินครับผู้ร่วมรายการข้างๆผมนะครับทางด้านท่านเขต อันทิพรพลไพลินผู้อำนวยการธนาคารออมสินเขตเจียงใหม่3ครับท่านเขตสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีเจ้ายินดี
ต้อง
ะ
จัดหนักก็ร่วมรายการ
ขอบพระคุณท่านเขตเนาะที่เอาเจ้าหน้าที่แล้วก็เอารถมาบริการให้ทางทีมงานเราในวันนี้
เจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ถามเลยละกันเจ้า ความสำคัญของการออมมีที่มาที่ไปไอ้อย่างทำไมถึงเกิดขึ้นมาเป็นวันนี้เจ้า
ก็ต้องบอกว่าถ้าถามว่าวันนี้อะไรที่สำคัญที่สุดในการ
ครับ
เจ้า
ดำรงชีวิตน่าจะเป็นเรื่องเงิน
อืม
ถ้าเราไม่เริ่มต้นจากการออมเราก็จะไม่มีเงินใช้ค่ะ
อันนี้ถูกต้องที่สุด
แม่นครับ
นะคะ
เจ้า
คือเพียงแต่ว่าวันนี้เราอาจจะลำบากสักนิดนึงว่าเราจะต้องแบ่งออมยังไงบางทีเราอาจจะไม่รู้นะคะ ทุกคนจะบอกว่าเหลือเท่าไหร่ค่อยออม
อืม
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ เราจะต้องแบ่งออมก่อนเหลือเท่าไหร่ค่อยใช
อ๋อ
อ๋
้
อ๋ออันแหหม้อ
อปิ้นกัน
ใช
ปิ้นกันตึงวัน่นี้คือเฮาเนี่ย กินใจก่อนแล้วก็ก่อยออมทีหลัง
เอ้า ค่ะ
น้อยต่อใดจังมันเฮาบ่ได้กำหนดเลย
ใช
อืม่
แต่แล้วคือต้องกำหนดว่าต้องออมเท่าไหร่
แบ่งไปถูกต้องค่ะแบ่งไปออมก่อน
เหลือเตาใดก่อยใจต่างห
อ๋อ
ถูกต้อง
ากอ๋อมันปิ้นกันละมาเดียวนี่เขาต้องสอนลูกสอนหลานเฮาไหม
อืม เออ ใช
ครับครับ
เจ้า
จ่ริงๆแล้ววันออมแห่งชาตินี่ก็มีมาเมินแล้วกะครับธนาคารออมสินเฮาครับ
ๆๆนานค่ะ นานนานมากเลยก็คือมันเป็นวันที่เหมือนทางรัฐบาลจริงๆแล้วมันบอกว่าเป็นของทั่วโลกก็คือมันเป็นวันการประหยัด
อื
ครับ
นะคะการประหยัดมันไม่ใช่ว่าประหยัดเงินเราคือเราต้องประหยัดทุกอย่างนะคะแล้วก็เลยประเทศไทยบอกวันประหยัดทุกคนก็จะแบบเหมือนถ้าพูดภาษาอังกฤษคือมันไม่
ม เจ้า
get
อ๋
อ่า
เราก็เลยบอกอ๋อเราเป็นวันออม
อ
อ่า
แห่งชาติ นะคะแรกๆก็จะมีทุกธนาคารก็คือช่วยกันส่งเสริมการออม แต่อยู่ไปอยู่ไปเอ๊ะคนไทยยังไงไม่ค่อยออมแต่ออมสินก็ยัง
ครับครับ
อ๋อ
ยึดอยู่
อื
ว่า
ม
เราจะต้องมีการออมอย่างสม่ำเสมอ มันอาจจะเข้ากับ
อืม
concept ชื่อของธนาคารก็คือธนาคาร
ค่ะ
ออมสิ
ออมสิน
ออมสินถูก
น
อืม
ต้องค่ะ เราก็เลยว่าเราก็ต้องมีการออมแบบเนี้ย
อืม ครับ
นะคะ
เจ้า
ส่งเสริมให้ทุกคนได้รู้จักการออมแล้วเพียงแต่ว่าแม้กระทั่งประเทศไทยมีเห็นไหมคะสำนักงานกอชสำนักงานกองทุนการออมแห่งช
เจ้า
อื
าติที่ส่งเสริมที่คนไม่สามารถเข้าถึงแบงก์นู่นนี่นั่นหรือ
ม ครับครับ
เจ้า
ไม่มีไม่มีบำเหน็จไม่มีบำนาญไม่มีเงินเดือนประจำอะไรอย่างเงี้ยคนเหล่านี้ก็สามารถเข้าถึงการออมได
อืม เพราะการออมเป็น
้
อ๋อ
เรื่องสำคัญ
ถูกต้องค่ะสำคัญ
ครับครับ
อืม
มากในการดำรงชีวิต
เจ้า
ท่านเขตครับอู้ถึงพฤติกรรมคนไทยบัดเดียวเนี่ยครับในยุคเจ๊เอียครับเปิ่นออมนักออมน้อยกันหมอกใดครับส่วนใหญ่
ถ้าถามวันนี้
ครับ
นะคะ เราก็ต้องรู้ว่ามันอาจจะมาด้วยภาวะของโควิด
เจ้า
ทำให้ทุกคนมีรายได้ลด
อืม
อ
ลงและเรา
ครับครับ
ืม
ก็ต้องเข้าใจว่าคนกลุ่มใหญ่ของประชาชนของประเทศคือคนฐานราก พอวันนี้พอมันเกิดภาวะโควิดขึ้นมารายได้หายากขึ้น
เจ้า อื
ครับครับ
นะคะ
ม
วันนี้ถ้าถามว่า คนเราจะออม มันจะออมได้น้อยลง
อืมเจ้า
นะคะ แค่วันนี้ถ้าถามว่าเป็นของแบงก์ออมสินจริงๆ เราก็จะบอกว่าให้ทุกคนหารายได้ให้เพียงพอกับการดำรงชีวิต
เจ้า
นะคะ
อืม
แล้วก็เก็บเงินสักส่วนหนึ่งไว้สำหรับการออมเพื่อให้วันหนึ่งวันใดที่เราเกิดอะไรไม่รู้กับชีวิตนะคะ เกิดภาวะฉุกเฉินอะไรขึ้นมาเราจะได้หยิบเงินก้อนนี้ที่มันมีอยู่เพียงเล็กน้อยเท่านี้ มาช่วยกันใช้ได้
เจ้
โดยติบ่ต้
นะคะ
า
องไปเสาะหากู้เนาะถ้าเรามีสตังค์ออมอะ
ถูกต้อง
ใช
ใช่แล
เพราะเรา
้ว
่
บ่ดูบ่รู้ว่าอนาคตตั้งหน้าเราต้องได้ใจอะหยังตี้มันฉุกเฉินน่ะ
ถูกต้องค่ะ
แม่นเจ้า
แม่นก็ครับท่านเคครับ
อันนี้ใช่เลยใช่เลย
ชีวิตบ่แน่นอนเนาะ
อืม
ค่ะ
ครับ
โรคภัยไข้เจ็บบ่เดียวก็ห่ลายโรคอย่างโควิดเลยอ่ะบางคนตั้งฮับบ่ตันอ้าวจะมีการจัดการบริหารทรัพย์สินจะได้สตังค์ในกระเป๋าเหรอประกันสังคมก็บ่มีประกันขั้นพื้นฐานก็บ่ปออย่าเจ้าแล้วจะย่าจะได้ดีอื
ใช เออ ค่ะ ใช่ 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 อันนี้เลย
อืม
ม
ค่ะ เราเลยต้องแบบ ยังไงก็ต้องมีการออมเพียงนิดเพียงหน่อยก็ขอให้ออมเถอะค่ะ มันจะ
ครับ
เจ้า
ได้เป็นวินัยกับตัวเอง
ครับ
ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ในการ พฤติกรรมของการออมของคนไทยบัดเดี๋ยวนี้มันมีหนักขึ้นหรือว่าน้อยลงหรือว่าเสมอตัวตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาเจ้า
ถ้าถามว่า มากขึ้นไหมไม่ใช่
อ๋
อืม
นะคะ มันลดลงด้วยซ้ำเพราะว่าด้วยภาวะ
อ ครับครับ
เศรษฐกิจด้วยภาวะค่าใช้จ่าย มักจะคุยกับลูกน้องเสมอว่า เออเราเชื่อไหม เด็กๆแบบเนี้ยหนุ่มๆสาวๆแบบเนี้ย เรามีภาระค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นค่าผ่อนบ้านผ่อนรถค่าเทอม
แม่นเจ้า
อืม
ลูกค่าอะไรจิปาถะ
เจ้า
ครับ
นะคะ เมื่อมาถึงคนรุ่นเนี้ย คือเรามีวัยที่เพิ่มขึ้นเงินเดือนเราเพิ่มขึ้นนะคะ
เจ้า
ก็ยังคุยกันว่ามันสวนทางกันเนอะในวัยที่เงินเดือนน้อยค่าใช้จ่ายจะเยอะ
อืม
ครับ
ในวัยที่เงินเดือนเยอะค่าใช้จ่ายจะน้อยเพราะว่าเรา
เพราะเราดันไปยึดคำว่า
สำเร็จไปหมดทุกอย่าง
ของมันต้องมีอย่างเงี้ย
อ
อา
เนาะคนยุคนี้
า
เป็น
อะ
ใช
หนี้ก่อน่ผ่อนทีหลังเนี่ยเนาะมีทรัพย์สินเป็นสิ่งของแต่บ่ใจเงินทองบ่เป็นหยังแต่ก็คือได้ของอื
ใช่ อืม ใช่
อืม
ม
คือเราก็เข้าใจเนอะมันเหมือนแบบการที่เรากำลังสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวแต่ยัง
ครับ
เจ้า
ไงก็ตามก็ขอให้มันมีการออมเพียงเล็กเพียงน้อยก็ขอให้ออมเถอะ
อืม
อืม
นะคะ
เจ้า
ถ้าเกิดว่าพูดถึงว่าเรากำลังสร้างตัวกันมันก็คือการออมแห่งอย่างหนึ่งเนาะไม่ว่า
เจ้า
ครับ
จะเป็นซื้อบ้านก็ออมไว้สำหรับการเรามีบ้านอยู่อาศัย
เจ้า
ซื้อรถเราก็จำเป็นต้องมีเพราะวันนี้ มีลูกสองคนมีภรรยา แล้วเราจะไปทำงานกันยังไง
มีภรรยาหนึ่งคน
<chuckles>
เราจะไปทำงานยังไงจะขี่มอเตอร์ไซค์กันไปสี่
<laughs>
แม่นอ่ะ
หรือไม่ใช่เราก็ควรมีรถคันเล็กๆสักคันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เจ้า
มันก็เหมือนการออมอย่างหนึ่งที่ทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น
เจ้า
ครับครับแต่เราการออมนอกเหนือจากการเอาสตางค์ไปฝากแล้วครับตันเขตครับ
ค่ะ
มีวิธีการอย่างอื่นก็ครับที่เป็นลักษณะของการออมเหมือนกันเนี่ยครับ
อ๋อคือเรามีรูปแบบของการออมเนี่ยหลายรูปแบบนะ
ครับ
เจ้า
คะการฝากเงินก็เป็นหนึ่งในรูปแบบของการออมที่ง่ายที่สุดมัน
ครับ
เจ้า
ก็คือถอนไปใช้เมื่อไหร่ก็ได้อีกรูปแบบหนึ่งที่น่าสนใจก็คือการซื้อสลากสำหรับธนาคารออมสิน
อ๋อ
อ๋อซื้อสลากก็ถือว่าเป็นออมเหมือนกันเนาะท่านเขตเนาะ
นะคะ เจ้าใช
แล้ววิธีการมันคือยังไงคะท่าน
่ ก็คือวันเนี้ยลูกค้าสามารถเลือกได้2รูปแบบเลยก็คือไปที่สาขาแล้วขอซื้อสลาก1หน่วยคือ50บาทหรือ100บาทนะคะหืรือเรามีแอปพลิเคชัน
ครับ อ ม
MyMo นะคะ
ครับครับ
อืม
ซื้อเป็นสลากดิจิทัล
เจ้า
นะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบที่ลูกค้าสามารถซื้อได้เลย
อืม
ง่ายๆนะคะเป็นการออมบอกว่าเออแทนที่เราจะไปเลือกซื้อสลากออนไลน์ที่มันมีนะคะหวยออนไลน์ที่เขาซื้อกันในแอป
ครับครับ
เจ้า
เป๋าตัง เราก็เออเป็นสลากดิจิทัลครั้งละ100ก็ได้ค่ะก็คือจะได้2 หน่วย
อื
นะคะแล้วมันก็
มเจ้า
อ๋อ
สามารถลุ้นรางวัลได้ตามที่ธนาคารกำหนด
แล้วมันก็จะรุ่นทุกวันที่1และ16เหมือนกัน
อืม
ถูกต้องค่ะ
นะท่านเคเนาะ
อ๋อ
ใช่
ครับ
ตามรอบ
เลย
ตาม
ของ
ของการออก
รอบ
สลากกินอ๋อ
รางวัลค่ะ
ซึ่งเขาก็จะฮู้เลยว่าวันนี้เขาถูกแล้วเนอะแอป
เหมือนกัน
จ้ะ
อันไมโมก็จะแจ้งมาแล้วว่าวันนี้เราถูกแล้วนะ
ใช
อุ้ย่แต่
แล้วเรามี
มันจะถ
หรอ
เงินเข้าบัญูชีเรา
ก
อ๋อ
เลยอย่างเงี้ย
เออถูกต้อง
มันก็เหมือนเป็นการออมแล้วก็ได้การเสี่ยงดูอื
ได้รุ่นตัวอ่ะ
ลุ้นใช่
มแม่นแม่น
คือ
ๆ
แม่น
คนไทยพฤติกรรมคือชอบรุ่น
ถูก
พอการซื้อสลากแล้วเป็นการออมไปในตัวเป็นการรุ่นไปในตัวตึงวันไปเหมือนกัน
ค่ะใช
อืมอืม
อ๋อ
่ๆอันนี้คือออมเพียงเล็กเพียงน้อย
อืม
ครับ
หรือว่า
เจ้า
ครับ
ถ้าเกิดว่าเรามีความสามารถในการออมมากกว่านั้นเราก็ซื้อกองทุนหน่วยลงทุนซื้อ
อ๋
อ๋
ประกันอะไรอย่างเงี้ย
อ
อ
มันก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบที่คนที่มีเงินเยอะขึ้นก็สามารถที่จะเลือกได้
ครับครับ อืม
ก็มีความหลากหลาย
ใช่ทุกคนเลือกตามความถนัดเลือกตามภาระค่าใช้จ่ายที่เราเกิดขึ้นนะคะเราก็เลยต้องเลือกว่าเออเราจะออมเท่าไรให้มันเหมาะสม
เจ้า
ที่จริงการซื้อสลากก็คุ้มเนาะเพราะว่ามันมี50
เจ้า
บาท100 บาท
ใช
แม่น
อ่ะ
แม่น
เขา
่
อ้าย
ซื้ออย่างอื่นแป้งเหรือนี่ก่อนหน้า
แม่นก็ก๋วยเตี๋ยวบะเดียว70แล้วเนาะถ้วย
<laughs>
เออนั่นนะครับพูดถึงอันเฮาซื้อกันเดือนละ50
นึงอ่ะอืม
100นี่ก็คือก็เป็นการออมไปในตัวแล้วก็เป็นการ
แม่น
ค่ะค่ะค่ะ
รุ่นไปตัวตึงวันเหมือนกัน
เจ้า
ทันเขตวันนี้เฮามากับรถโมบายอย่างอี
ค่ะ
เจ้า
วันนี้คือมาบริการอย่างพองครับทันเขตครับ
ก็คือลูกค้าทุกท่านนะคะวันนี้เป็นวันออมเราสามารถที่จะมาออมที่นี่ได้เลยนะคะออมตั้งแต่500บาทขึ้นไปเราจะแจกรถโมบาย
ครับ
โอ
จำลอง
อ๋อ
นะคะ ซึ่งมัน้เป็น Social Bank เพราะวันนี้ธนาคารออมสินก็เป็นธนาคารเพื่อสังคมนะคะ
ครับครับ
ฝากตั้งแต่500บาทได้อันนี้ไป1คันเลยค่ะ 500 บาทแลกกับรถ1คันถูกมากเลยนะคะ
เนาะ
ได้รถตู้ด้วยค่
<laughs> ค่ะ
เป็นรถตู้ตัวไอ้อ๋อ
ะ
นะคะ
ตีจอมสตังค์อยู่ตรงนี้
ใช่
แล้วก็ตีแกะอยู่นี่
ค่ะ เราอย่าแกะนะคะเราจะไม่มองที่แกะนะคะเรามอง
<laughs> เขาจะมองตี
ให้เต็ม
ที่
แกะ
ก่อน
ที่จ่อมอย่างเดียวนะคะ
ครับผม
ที่จอมอย่างเดียว
นะคะ นะคะเป็นรถที่สวยงามมากเลยนะคะสีชมพูนะคะอันนี้เป็น
อืม ครับอันนี้ก็มีเจ้าหน้าที่เป็นมาบริการตัวอย่างเอี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าใครสนใจเจ้าท่านแบบเฮ้ยอันนี้รถอะอย่างจะได้เปิ่นปล่อยเงินกู้กะอะอย่างจะได้สร้างความเข้าใจในเจ้าเพราะว่าเหมือนกับว่าตังธนาคารออมสินเองเนี่ยก็บ่ได้ จัดแค่ตีสถานีเฮาตีเดียวยังมีไปตีอื่นตามจุดต่างๆในพื้นที่จังหวัดเจียงใหม่ตัวมันก็เจ้า
จ้ะ ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะค่ะนะคะวันนี้ถ้าทุกท่านประสงค์ที่จะออมนะคะอย่างน้อยๆก็คือให้เข้ากับคอนเซปต์วันออมแห่งชาตินะคะวันนี้ก็ทุกท่าน
ครับ
ถ้าต้องการออมนะคะมาที่นี่สถานีวิทยุนะคะที่นี่นะคะหรือจะไปที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะคะก็สามารถไปได้นะคะ
อืม
ฝากตั้งแต่500บาท
ครับ
นะคะท่านที่เนื่องจากว่าธนาคารเนี่ยให้ทุกคนจองสิทธิ์ก่อนแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่ยังไม่ได้จองสิทธิ์ก็สามารถที่จะไปที่ธนาคารออมสินแล้วก็แจ้งความประสงค์ของการฝากได้เลยค่ะนะคะฝากตั้งแต่500บาทนะคะ
ครับ อืม ครับ
จะได้รถ1คันแต่ธนาคารขอสงวนสิทธิ์สักนิดนึงนะคะ1ท่านขอให้เป็น1คันเท่านั้นนะคะถ้าเกิดว่าเรามีบัญชี10บัญชีก็ให้1คัน
อ๋อ
ให้หนึ่งคัน
ครับครับ
นะคะต้องขออภัยอย่างยิ่งเนื่องจากว่าเรามีกระปุกมาด้วยปริมาณที่จำกัด
เท่านั้น
ครับ
เพราะว่าผลิตรอบเดียวทำคอลเลกชันนี้คอลเลกชันเดียวแล้วไม่ทำเพิ่มอีกเลย
นะคะ ถูกต้องค่ะค่ะ
ปีหน้าก็จะเป็นแฮมคอลเลกชันหนึ่ง
ถูกต้อง
เออมีให้ได้
สำหรับไผ่
ค่ะ
ลุ้นตลอดเลย
ตีสะสมมาอย่างเงี้ยนะครับก็จะต้อง
ค่ะค่ะ
เจ้า
แบบ
ค่ะเราจะต้องมีนะคะของสะสมนะคะ
ครับ
ถ้าเกิดเป็นช่วงวัยที่50อัพนะคะเราจะมีเยอะมากเราจะมีตู้สำหรับคอลเลกชันกระปุกออมสิน
<laughs> ครับ
นะคะแต่ถ้าเกิดว่าตั้งแต่เกิดมาเราจะเห็นกระปุกจะมีหลายรูปแบบมาก
แม่นแม่นของออมสิน
แม่นแม่นเจ้า
นะคะค่ะ
จะมีแบบ อันเปิ่นไว้จะอีแบบนักขนาดเลยอ่ะ
ค่ะค่ะ
แม่นเจ้า
ครับ
ค่ะมันเป็นสิ่ง
ก็เป็นจุ้งใจเนาะให้
ค่ะ
ครับ
ละออนได้ออมเนี่ย
ค่ะค่ะ
ครับ ท่านเขตรถโมบายนี่สามารถบริการอะไรอย่างได้พ่องไหมครับ
ทำได้ทุกรูปแบบนะคะคือ1 ฝาก2ซื้อสลากนะคะถ้าเกิดว่า
ครับ อ๋อกครับ
ทุกคนอยากจะมาปรึกษาทางการเงินว่าวันนี้เงินออมพี่ยังไม่มีนะแต่พี่มีความจำเป็น
อื
พี่จะต้องใช้เงินหรือขอกู้ทำได้ไหม
ม
อ๋
ครับ
เราก็มีให้กู้ได้นะคะติดต่อพนักงานเราได้เลยนะคะ
อ เจ้า
แต่เราอาจจะไม่ได้ว่าให้กู้เยอะถ้าเกิดว่ากู้ไปเพื่อการใช้จ่ายในภาวะฉุกเฉินอะไรอย่างนี้นะคะก็จะเป็น
อ๋อ ครับ
10,000 20,000 30,000หรือถึง50,000อะไรอย่างนี้นะคะ
อืม
ก็สามารถติดต่อเราได้หรือว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการจะซื้อบ้านเป็นหนึ่งของการออมเพียงแต่ว่าออมในรูปของเงินกู้คือการผ่อนชำระ
เจ้า
ครับ
อย่างนี้เราก็สามารถติดต่อได้
อืม เจ้
อ๋อเพราะอย่าง
นะคะ
า
บางคนแบบ อันเป็นพ่อก้าแม่ก้าและอยากจะมีเงินทุนเข้ามาต่อเติมธุรกิจต่อเก่าอย่างเอี้ย
ก็ได้ค่ะ
อืม
ก็สามารถติดต่อรถโมบายนี่ได้เหมือนกัน
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
อ๋อเหมือน
อ๋อ
เป็นคลินิก
สาขาย่อย
สาขาย่อยให้คำ
สาขาย่อย
อืม
ปรึกษาทางด้านการเงินได้โดยโอ
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
เพราะบางคนอาจจะบัดสะดวกไปติดธนาคารนะท่านเขตเนาะ
้
ใช่ใช่
รถโมบายที่เขาเตียวไปไหนไปเริ่มมาครับท่านเขตครับ
คืออันนี้รถคันนี้นะคะจะอยู่ในอำเภอเมืองโดยส่วนใหญ่เราก็จะไปตามตลาดใหญ่ๆที่มีลูกค้าเยอะๆ
ครับ อ๋อ ครับ
เจ้
นะคะ
ครับ
า
แล้วก็ตลาดมีจุดให้เราจอดนะคะก็คือตอน
อืม
อืม
นี้เราเป็นตลาดธานินทร์นะคะ
ครับ
ตลาดสิริวัฒนา ไปตามศูนย์ราชกา
เจ้า
อ๋อ
รนะคะบางทีก็เป็นที่สำนักงานที่ดินสำนักงานคลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ อ
เจ้ามีการสับื
นะคะ
ม
เปลี่ยนหมุนเวียน
ใช่ใช่ค่ะค่ะค่ะอันนี้โดยส่วนใหญ่จะเป็นเช่นนั้นแล้วก็อีกสถานที่หนึ่งก็คือสถานที่ที่มีการจัดงานแล้วก็ขอให้เราไปตั้งนะคะบางทีก็จะเป็นศูนย์ประชุม7รอบ
กันไป อืม อา
ครับ
นะคะหรือสนามกีฬาที่เขามีกิจกรรมแล้วเขาบอกขอรถโมบายไปหน่อยเราจะไปจอดให้นะคะ
อ๋อก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่ข้างในนี่
เจ้า
ใช่ก็จะให้บริการแบบนี้เลย
นะครับเนาะ วิปุ่นตั้งติดกล้องวงจรปิดด้วยนะนี่
โอ้
เหมือนตู้
<laughs> แล้ว
<laughs>
ATM เหมือนธนาคารขนาด
เขาเผื่อ อ๋
ใช่ใช่
ย่อมมา
อ
ใช่ใช่
เคลื่อนที่ไปหมดเลย
นะคะเพราะเราจำเป็นต้องมี <chuckles>
ครับครับ อ
เจ้
นะคะ
ืม
า
อัน
ก็
อืม
นี้ก็
สามารถขอคำปรึกษาได้เออไหมล่ะเขาสังเกตว่าเวลาเขาไปกาดจะหันแบบจ้องของออมสิน
อาค่ะ
แม่ก้าใส่ผ้ากันเปื้อนของออมสินอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
อันนี้ก็เขาก็จะแบบเป็นแหมโซนหนึ่งที่เขาฮื้อเปิ่นมากู้สตังค์เผื่อเอาไปต่อยอดร้านของเปิ่นอีหนอ
ใช่ใช
ครับจะได้แบบขายลูกจิ้นขายผักขายอะไรอย่างได้มีเงินทุนหมุนเวียน
่ อืม ค่ะค่ะค่ะเพราะว่าเราก็เข้าใจอยู่ว่าบางทีในช่วงที่หยุดมานานๆตอนโควิด
แม่น
ครับ
อืม
ทุนมันหมด
อ
เจ้า
ถูกไหมคะตอนนี้ก็คือเหมือนมาหาทุนเพิ่มเติมเพื่อเอาไปเปิดร้านนะคะไปต่อยอดเพียงแต่ว่าทุกท่านที่มาขอแบบเนี้ยเราขออย่างเดียวก็คือก็ขอให้มันมี
ืม ครับ
เขียนสักหน่อยค่าใช้จ่ายค่าลงทุนเท่าไรไม่ใช่ว่ากู้ไปกินไปใช้บางทีมันเราไม่ต้องการ
อ๋อ
ต้องมีรายละเอียดที่
ครับครับ
ใช่
ชัดเจนหน่อยแล้วถ้าถามถึงในช่วงของสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาอะเจ้าท่าน
นะคะ
มีการยื่นเข้ามาเพื่อที่จะกู้อะหยังสักเท่าใดแล้วก็เฮาฮื้อในอัตราดอกเบี้ยที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนจะใดพ่องเจ้า
ค่ะเราจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ดอกเบี้ยเราคือ 0.5 คือ 50 สตางค์ต่อเดือนแล้วมันก็จะมีสินเชื่ออยู่บางตัวก็คือดอกเบี้ยถูกมากคือประมาณ 10 สตางค์ต่อเดือน
โอ้ครับ
นะคะช่วงนั้นที่
10 สตางค์50
อ
ค่ะค่ะค่ะ
สตางค์
ืม
คือดอกเบี้ยถูกสำหรับคนที่เขาเราต้องบอกว่าเป็นสินเชื่อสู้ภัยโควิด
เจ้
ครับ
นะคะซึ่งตอนนั้นเรามีแต่วันนี้ดอกเบี้ยมันอาจจะเพิ่มขึ้นสักนิดหนึ่งเพราะว่าโควิดมันได้ค่อยๆจางไปจากเรา
า อืม
ครับ
แต่มันยังไม่หมดนะคะ เราก็ดอกเบี้ยเราก็อาจจะเพิ่มขึ้นมาเป็น35สตางค์อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือลูกค้าไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราเราเคยกู้มาแล้วแล้วเรามี
เจ้า อืม
ประวัติการส่งไม่ดีอะไรก็ตามนะคะ ขอให้เราเข้าวิ่งหาแบงก์
อืม
อืม
อย่าบอกว่าโอ๊ยฉันไม่ดีแล้วฉันไปไม่ได้ฉันทิ้งมันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
หนีไปเลยดีกว่าก็บ่ได้
อืม
ค่ะ
เนาะ
ค่ะก็คือกลับเข้าไปหาแบงก์ว่า
เจ้า
เปิ้นจะได้มีตังค์ออมให้เราแม่นก่อครับท่านเขตครับ
ใช่ถูกต้องค่ะเราจะมีหนทางการแก้ไขให้นะคะอันนี้เรา
อื ม
อืม
ต้องขอความกรุณาเลยว่าอย่าไปจากเราให้กลับเข้ามาหาเราอย่างน้อยๆคือกลับมาหาเจ้าหนี้ว่าจะทำยังไงเราเกิดภาวะแบบนี้
ค่ะ เจ้า
นะคะแบงก์จะเป็นคนแก้ไข
ครับ
มาเจรจากันก่อนอย่าเงียบหายเพราะฉะนั้นเดี๋ยว
ให้นะคะ ถูกต้องค่ะ
จะเป็นเรื่องราวใหญ่โต
ใช่ถูกต้องค่ะนะคะถ้าเกิดวันนี้เราพอเราหาทางแก้ไขเราก็จะมีส่วนหนึ่งเอาไปต่อยอดเพิ่มไหมคะสัก5,000 10,000นู่นนี่นั่นถามว่าเป็นการช่วยต่อลมหายใจไหมพี่คิดว่าใช่
อื มๆ อืม เจ้า
นะคะอย่างน้อยๆเราช่วยกันไปเราจะจูงมือก้าวเดินไปด้วยกันมากกว่า
อืม
อืมเจ้า
เพราะว่าอย่างน้อยๆเราเป็นธนาคารเพื่อสังคม
ครับ
เจ้า
เพราะบัดนี้ว่าแบบมันมีตังค์ออกแน่ๆตันแล้วบ่ได้
อืม
ค่ะ
ธนาคารออมสินเปิ้นก็จะแบบหาช่องทางให้เราแบบอันมีตังค์ออกในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวได้อย่างแน่นอน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แม่นเจ้า
คือแต่ละเราก็มีหลายสาขาเหมือนกันนะครับท่านเขตครับสาขาเชียงใหม่เรา
ค่ะค่ะ ค่ะตอนนี้ในเชียงใหม่เรามี41 สาข้า
โอ กะครับ
ค่ะ
ก็เยอะแล้วก็ครอบคลุม
อืมเยอะ
ค่ะ
อยู่นะ
ขนาดเลยเนาะ
ค่ะ
เจ้า
นะคะไม่ว่าเรามีทุกอำเภอแน่ๆ
ครับ ครับ
นะคะยกเว้นน่าจะเป็นดอยหล่อที่ไม่มีนะคะ
อืม
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าบางคนไม่สะดวกในวันธรรมดานะคะจันทร์ถึงศุกร์สามารถเลือกสาขาในห้างได้ค่ะเรามีทุกห้างไม่ว่าจะเป็นตระกูลเซ็นทรัลนะคะ
เจ้า เจ้า
เซ็นทรัลแอร์พอร์ตเซ็นทรัลเฟสติวัลวันนี้มันก็คือเซ็นทรัลเชียงใหม่นะคะ
ครับ
หรือที่เป็น local brand ไม่ว่าจะเป็นสาขาบิ๊กซีนะคะบิ๊กซีดอนจันทร์บิ๊กซีหางดงสาขาโลตัสคำเที่ยงนะคะสาขาเมย่าเชียงใหม
ครับ อ่
เจ้า
ืม
นะคะสาขามีโชคที่เป็นสาขา7วันนะคะ
เจ้า
ครับ
หรือแม้กระทั่งห้วยแก้วนะคะที่ตรงข้ามเซ็นทรัลกาดสวนแก้วที่ปิดไปแล้วนะคะตรงนั้นก็ยังเป็นสาขา7วัน
อืม
อ๋
สามารถใช้บริการ
อ๋
อ
ได้
40 ปลายสาขาที่อยู่ใกล้พี่น้องประชาชนก็สามารถไปฝากสตางค์ไปขอคำปรึกษาอย่างต่างๆได้เหมือนกันนะครับ
อ
ค่ะ
เจ้า
สุดท้ายครับท่านจะให้ท่านเคนนะครับได้ฝากถึงพี่น้องประชาชนสำหรับการออมในวันนี้เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปออมได้หลายช่องทางบ่ว่าจะเป็นการเอาสตางค์ไปฝากกับซื้อเป็นอันสลากก็ได้ครับท่านเขตครับ
ได้เลย ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะถ้าเกิดว่าท่านใดที่ยังไม่รู้ถึงการออมขอให้เริ่มต้นการออมสักนิดหนึ่งนะคะโดยการที่เราต้องปลูกฝังลูกหลานเรานะคะหรือน้องๆที่จบใหม่แล้วมีงานทำแรกๆนะคะก็ขอให้เริ่มจากการออมก่อนออมเพียง
ครับ
เจ้า
นิดเพียงหน่อยถ้าเกิดบอกว่า ให้ออมก่อนแล้วค่อยเป็นค่าใช้จ่ายเด็กๆมักจะบอกว่า ไม่มีจะออมนะคะก็บอกว่าไม่เป็นไรก็ยังทำเหมือนเดิมก็ได้ค่ะคือค่าใช้จ่าย ไปใช้จ่ายก่อนแต่ขอให้เลือกการใช้จ่ายที่จำเป็น นะคะ
ครับ
แล้วก็พอเราตัดค่าใช้จ่ายที่มันไม่จำเป็นออกที่เหลือมันจะคือการออม แล้วนำเงินนี้ไปออมเริ่มจากการหยอดในกระปุกแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือออมโดยการไปฝากเงินที่ธนาคารนะคะ หรือรูปแบบของการออมอื่น ๆ ที่น้องๆสะดวกหรือคุณผู้ฟังผู้ชมสะดวกนะคะ เลือกออมได้เลยนะคะ เมื่อออมแล้วต้องบอกว่าชีวิตคุณจะดีขึ้น แต่ถ้าไม่รู้ว่าจะออมที่ไหน เลือกเรานะคะ ธนาคารออมสินนะคะ ที่เราเป็นธนาคารเพื่อสังคมสามารถช่วยคุณได้ทุกรูปแบบ เลือกออมได้เลยนะคะ แล้วชีวิตเราจะมีความสุขค่ะ
ครับ วันออมแห่งชาติวันนี้เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปกับการหยอดกระปุกแบบอี้เลยนะครับ หรือว่าจะไปออมตีธนาคารออมสินก็ได้นะครับ วันนี้ต้องขอบพระคุณครับท่านเขต อันทิพรพลไพลินผู้อำนวยการธนาคารออมสินเขตเจียงใหม่3ขอบพระคุณจันนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับย่างกันกำเดียวก่อนคุณผู้ชมช่วงหน้าติดตามช่วงต่างๆของรายการเขาต่อกันเลยครับ
อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเยียอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ภาคเหนือ
อย่าเพิ่งแชร์
อุ้ยพี่ตรงดูชุดนี้ดิ สวยมากเลยอ่ะ เหมาะกับพี่ตรงมาก
สวยจริงด้วยอ่ะ ดูดีมีสไตล์มากเลยอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวพี่จะเอาชุดนี้นะ ไปใส่งานโรงเรียนอาทิตย์หน้า
ถ้าพี่ตรงใส่ไปงานโรงเรียนนะ ต้องสวยที่สุดในโรงเรียนแน่เลย F เลย F เลย F เลย
โอ้โห พี่น้องคู่นี้ สั่งซื้ออะไรกันจ๊ะ จะซื้ออะไรเนี่ย ทางออนไลน์อะดูให้ดีๆก่อนนะลูก
โห ธรรมดาค่ะแม่ เดี๋ยวนี้ใครก็ช้อปปิ้งออนไลน์กันทั้งนั้นเนาะจริง
มากดสั่งเลย
3 days later.
โอ้ยกลับมาแล้ว
ๆ อ้าว